สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพินิชาทวีบทจากโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ วันนี้จะมานำเสนอรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ในรูปแบบออนไลน์ค่ะ โดยในเรื่องของ Natural Indicator ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะกรดเบสเนี่ยเราจะเป็นของใช้เป็นกิจกรรม activity ของเราคือของใช้ในบ้านของเราเนี่ยว่ามันเป็น acidic หรือ alkaline alkaline คืออะไรลูก ที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วมันคืออะไร
ด่าง
ด่างหรือเบสใช่ไหมคะโอเคอ่ะทีนี้ในวันนี้ค่า pH scale อะโดยปกติ pH มันคือศูนย์ถึงสิบสี่ถูกปะจากธรรมชาติในความเป็นจริง indicator จากธรรมชาติมีทั้งหมดเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะลูกเราสามารถใช้ตั้งแต่เปลือกลูกพีชเห็นไหมแต่สีมันจะเห็นแค่สองสีไงส้มเขียวอะไรเงี้ยแล้วก็ดอกอัญชันนะคะดอกอัญชันอย่างที่ครูบอกบางกลุ่มบางกลุ่มวันนี้หากระหล่ำปีไม่เจอก็ไม่ได้เป็นไรใช่ไหมก็เดี๋ยวเราจะลองให้เพื่อนลอง test ด้วยดอกอัญชันดูว่ามันจะพอเห็นเลเวลของดอกอัญชันหรือเปล่านะคะอีกอันนึงคือกระหล่ำปีม่วงเห็นไหมกระหล่ำปีม่วงของเรามันจะเห็นหลากสีเลยนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งคือเชอร์รี่แต่ว่าราคามันจะสูงไปหน่อยแล้วก็จะไม่ค่อยแตกต่างตรง pH สองถึงเจ็ดดังนั้นครูก็เลยเลือกให้เป็นกระหล่ำปีม่วงเนาะนะคะแล้วก็บีทรูทเห็นไหมสีเป็นแดงไปจนจนม่วงแล้วก็ขมิ้นชันก็จะเป็นส้มๆแดงๆซึ่งมันจะมองเห็นความแตกต่างยากนะคะองุ่นแดงก็ใช้ได้นะคะหรือหอมหัวใหญ่ก็เช่นกันลูกจะได้สีแบบพาสเทลเวอร์นะคะใครมีหอมหัวใหญ่เดี๋ยวเอามาลองทีหลังได้นะจ๊ะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ natural indicator หรือ indicator จากธรรมชาติโดยทั่วไปของเราเนาะต่อมาวันนี้ที่เราจะทำการทดลองกันเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า red cabbage ก็คือกระหล่ำปีม่วงตัวกระหล่ำปีม่วงมันจะมีเทียบสีแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถ capture ได้เลยว่าโทนสีประมาณนี้ pH เท่าไหร่
เราจะมาใช้ Wheels of Names ในการสุ่มลำดับที่ในการนำเสนอของนักเรียนกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างการนำเสนอการทดลองของนักเรียนกันดีกว่าค่ะ
อันยองทุกคน ก็คือวันเนี้ยเออจะมาทดสอบสารกรดเบสนะ ทุกคนวันเนี้ยเรามีสารปริศนาก็คือใสๆอะไร อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ ให้ทุกคนเดาไว้ในใจก่อนนะ จากนั้นเราก็มีอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมมันคืออะไรกระหล่ำวันเฮ้ยกระหล่ำเดือนเฮ้กระหล่ำปี ไม่ใช่เออนั่นแหละถูกแล้วนั่นปีนะทุกคน แล้วก็เอานี่ใส่ลงไป
พี่ชาย
ใส่เลยนะเออ ใส่ไปสิคะอ่าเป็นไง เป็นไง จากนั้นมันก็ person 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 อะไร คน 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 เออ เอาสิ
เออสั้น
น่ารักไหมทุกคน น่ารักปะน่ารักนะ แต่ไม่เท่าเธอนะ เออ เอาสิ ที่เรามาทดลอง มีห้าอันให้ทุกคนทาย ขอนำเสนอ โอเคทุกคนอย่างแรกนะคะที่จะใช้ก็คือ
แล้วของแพงมาเล่นอีกแล้วจ้า
cleansing ทุกคนมันคือ cleansing เออ ต่อไปน้ำหอมใดๆ ทุกคนต้องใช่ไหมต่อไปอะไรวะเนี่ยอ๋อน้ำตบน้ำตบเออทุกคนเขาไม่จ่ายแล้วก็ไม่ต้องเปิดแบรนด์ก็คือน้ำเกลือของเรานั่นเอง
คือ
ทุกคนทายกันเลยคะว่ามันคืออะไร ใครถูกใครถูกนี่คารวะเฮ้ยเอ้ยถูกแล้วเอ้ยเปิดมันเถอะ
เออ
เขาชอบน้ำหอมเขาชอบน้ำหอม
น้ำหอมอ่ะมีคนบอกน้ำหอม
สวยดี
ทุกคนคิดว่าอะไร
มีอะไรอีก
เขาเอา cleansing อะ
พร้อมฟังเฉลยไหมทุกคน
พร้อมตั้งแต่
เฉลย
เอาเลยค่ะ
เกิด
เฉลยของเราก็คือ น้ำหอมนั่นเองค่ะทุกคน
KIM PRU
ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ กลุ่มสามของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ปังมาก ปังมาก
เน่าอ่ะ
กลุ่มหนู
คุณโชว์ครู
ใช่เพราะว่า เวลาที่เราเอาไปต้มอะลูกโดยปกติแล้วอะค่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวครูอธิบาย
ไม่ได้ต้มครูกลุ่มผมไม่ได้ต้มคั้นเหมือนเดิมแต่ว่าทิ้งไว้ข้าง
ตัวหลัก
ใช่
ข้ามคืนแบบว่าไม่ได้แช่ตู้เย็น
ถ้าไม่ต้มหรือข้ามวันโดยที่ไม่ได้แช่ตู้เย็นมาลูกโดยปกติอะไอสารพวกนี้ค่ะมันจะเกิดมาจาก การมีสารตัวนี้ที่ชื่อว่าสาร แอนโทไซยานินตัวสารแอนโทไซยานินเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่จะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระอยู่ภายในนี้ใช่ไหมคะทีนี้ไอแอนโทไซยานินเนี่ยเป็นสารสีในอาหารหรือในธรรมชาติพวกนี้แต่มันสลายตัวง่าย นะคะมันละลายน้ำได้ดีเพราะฉะนั้นกลุ่มไหนอ่ะที่เพียงแค่คั้นมันออกมาด้วยน้ำอ่ะมันก็ใช้งานได้แล้วแต่ว่ากลุ่มไหนที่เราไปเผลอทำให้มันโดนความร้อนทำให้มันสลายตัวด้วยออกซิเจนหรือโดนแสงโดยที่หนูอ่ะไม่ได้ทำการไปแช่ตู้เย็นเก็บความเย็นมันไว้อะค่ะแอนโทไซยานินเหล่านี้มันก็จะหายไปพอมันหายไปปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของสารตัวนี้แล้วแอนโทไซยานินมันหายไปปุ๊บมันก็ไม่สามารถที่จะทดสอบสีความเป็นกรดเบสของสารต่างๆได้จากกระหล่ำปีม่วงนี่น้ำสบู่ของครู มันจะออกติดแดงนิดนึงลูก เป็นชมพูติดแดงนี่ประมาณห้าหกแสดงว่าสบู่ของครูตัวนี้เป็นกรดหรือเป็นเบส
เป็นกรด
เออเบี่ยงมาทางกรดใช่ไหมเพราะนั้น พี เอช เท่ากันไหมถึงแม้จะสีชมพูเหมือนกันเนี่ย
ไม่เท่า
ไม่เท่าอันนี้เพราะว่ามันเป็นกระหล่ำปีม่วงกระหล่ำปีม่วงมันจะเห็น พี เอช ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบสี่ได้เลยแต่ถ้าเราเป็นอัญชันปุ๊บมันจะเป็น แดงแดงและแดงเหมือนกันโทนเดียวกันถูกปะ เข้าใจยังว่าทำไมครูถึงให้พยายามหากระหล่ำปีม่วงมา เป็นสิ่งที่หาได้ตามท้องตลาดแล้วสามารถเอามาทดสอบสิ่งที่อยู่ในบ้านเราโดยทั่วไปได้นะคะมาน้ำยาล้างห้องน้ำ สีอะไรแน่นอนอยู่แล้วน้ำยาล้างห้องน้ำ
แดง
แดงแสดงว่าน่าจะ พี เอช อะไรเลยเนี่ย แต่แดงมากเลย
ศูนย์
เออเป็นศูนย์ หนึ่งเห็นไหมเนี่ยโทนโทนแดงเหมือนกันก็จริงแต่ว่าคนละแดงเลย นั้นกระหล่ำปีม่วงจะมีคุณสมบัติที่พิเศษกว่าอัญชัน มันจะสามารถเห็นคุณสมบัติความแดงที่แตกต่างกันไปได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า พี เอช Universal Indicator ค่ะเด็กๆอ่ะลองน้ำมะนาวแล้วกัน อ่ะต่างเยอะไหมทีเนี้ย ชัดไหม
แดงเลย
เออ พี เอช ประมาณเท่าไหร่ อ่ะเลขกับด้าน
สามก็ครู
สี่เหรอ
สองสามใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแบบ เพราะนั้นกระหล่ำปีม่วงมันสามารถใช้ทดแทนตัว Universal Indicator ตามห้องแลบปฏิบัติการทั่วไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น
สารเอน่าจะน้ำยาล้างห้องน้ำหรือ
โห
ปู
เปล่า
เก่งมากอะครู
เออะ
เอานะ
น่าจะ
หนูว่าเอน่าจะ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
หนูว่าสบู่
เออ
แต่ไม่รู้ยี่ห้อไหน
ล้างมือ
ครูพีมหนูอ่ะไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำที่ให้หนูดูได้ไหมอะว่าสีไหนเป็นสีไหนเป็ดโปสีอะไรอีขวดเขียวสีอะไร
เป็ดโปฮู
เป็ดโปสิ
ข้างใน
สาร A คือสาร A คืออะไรนะ
เป็ดโป
น้ำยาล้าง
ไม่
เป็ดโป
ห้องน้ำ
หนูยังไม่รู้เลยว่าเป็ดโปสีอะไรอะน้ำ
น้ำยาล้างห้องน้ำอันไหน
น้ำคู่ได้ไหมอะครูพิมพ์
อะไรอะ
สี A คือน้ำยาอะไรพูดมาเลย
น้ำยาล้างห้องน้ำ
น้ำยาล้างห้องน้ำอันไหน
เป็ดโป
เป็ดโป
เพราะผมเคยกิน
ครูหนูไทยหนูไทยอีกอันหนึ่งได้ไหมหนูว่าน้ำยา
อีกอันเลมอน
นั้นอ่ะ ล้างมืออ่ะ
เลมอน
อ่ามีคนบอกน้ำยาล้างมือเลมอนด้วยเหรอ
อันนี้เรายังไม่ได้เทสารเท
เดี๋ยวนะสาร A นะ
อ๋อเหรอ
สาร A สีเขียวนะ
อ๋ออ๋อโทษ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 
ทุกคนสีเขียวนะ
โทษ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 
ฮะ
ฮะ
ครูนี่คือครูเทนั้นยังอ่ะ
เทแล้วเทแล้ว
อ๋อ
สารเอน้ำยาล้างมือ
อ๋อสาร A น้ำยาล้างมืออ่ะสาร B อ่ะ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
เป็ดโปชัวร์
โอเคอันนี้ล้างมือ ครูเทน้ำยาล้างห้องน้ำไปคิดว่าขวดไหนสีแดงเป็นโปร
ก็นั่นแหละเป็นครูแล้ว
สงสัย
โตกันน้องชมพู
ครู เพราะครูหยิบแล้ว
อันนั้นเป็ดโปรเป็ดโปรคือสี แดงตัวนี้น้ำยาล้างห้องน้ำตัวนี้ค่ะ คน ถัดมา สีม่วงคือ วิมค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำเช่นกัน สีอะไรเนี่ย สีอะไรเลย
มาทวนคุณ
เขียว
ตะไคร่
เขียวเขียว
เขียวเหมือนกันไหม
หน่อย
อันนั้นสาร A คือใคร
เอะคือน้ำยาล้างห้องน้ำที่ไม่ใช่เป็ดโป
ใช่สาร B ก็น้ำยาล้างห้อง
ห้องน้ำ
เคยรู้ป่ะว่ากระหล่ำปีม่วงอ่ะมันสามารถทดสอบสิ่งที่อยู่ในบ้านเราที่เราใช้ทุกวันได้เราใช้ทุกวันโดยที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วน้ำยาล้างห้องน้ำมีทั้งหมดสองประเภทในตลาดที่ขายอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหนูต้องการประโยชน์อะไรถ้าหนูต้องการทำการทำความสะอาดพวกหินปูนเอาพวกหินปูนออกหนูต้องเลือกใช้แบบไหน
เป็ดโปครับ
เบสโปครับแต่ถ้าสมมติหนูแค่ต้องการทำความสะอาดแล้วก็ให้ห้องมันแบบลื่นๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ใช้อันไหน
ใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง
เขียวเขียว
ใช้ที่เป็นเบสถูกไหมคะแค่ต้องการทำความสะอาดคราบไขมันต่างๆแล้วก็ใช้เบสไงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตามท้องตลาดเนี่ยมันมีน้ำยาล้างห้องน้ำให้เราเลือกทั้งสองประเภท เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะทำการใช้งานพวกนี้ก็ ลองอ่านส่วนประกอบสำคัญด้านหลังมันหน่อยมันมีบอกอยู่เสมออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันโดยที่เราไม่เคยรู้เลย ว่ามันเป็นสิ่งรอบตัวที่อยู่ใกล้มากๆเห็นไหมไม่มีใครเดาถูกเลย
และนี่คือตัวอย่างการบันทึกผลการทดลองของนักเรียนหลังจากที่ทำกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่คือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ของดิฉันนางสาวพิมพิชาทวีบทค่ะ นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ เกิดการปฏิบัติ และมีความสุขกับการเรียนรู้ ขอบคุณค่ะ